วิธีใช้ AI ในการแก้ปัญหาโจทย์ PISA นะครับ ต้องบอกว่าโจทย์ PISA เนี่ยนะครับเป็นโจทย์ปัญหาที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ ผมในนามศึกษานิเทศนะครับนะในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปทุมธานีเขต 2 นะครับนะวันนี้ผมจะมาทดลองนะครับให้กับคุณครูนะลองที่จะเอาผู้ช่วยเรานะครับก็คือเจ้า AI เนี่ยนะครับซึ่ง AI เนี่ยนะครับนะโอ้โหมันมีเป็นหลายตัวมากครับ แต่วันนี้ผมเลือกตัวที่เป็น ChatGPT นะครับนะมาให้กับเพื่อนครูนะครับลองนำไปใช้ดูนะเพราะปกติแล้วเนี่ยนะครับการใช้ของตัว ChatGPT ในการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยนะครับมันก็จะคล้ายๆกับ AI ทั่วไปนะครับนะเราลองดูนะครับว่าตรงนี้ผมจะลองดูนะครับ เราเข้าไปที่ chatgpt.com นะครับหลังจากนั้นเนี่ยหน้าตาของมันเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะแนะนำทุกคนนะให้ลงทะเบียนกับมันก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยเราลงทะเบียนนะแล้วก็ลงทะเบียนผ่าน Gmail นะครับเลือกที่ Gmail ก็ได้นะง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยลงทะเบียนแล้วนะครับก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะคุณก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับอันนี้ผมจะสอนสำหรับมือใหม่นะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนก่อนนะครับใส่อีเมลอะไรวันเกิดลงไปให้เรียบร้อยนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับตอนนี้ผมลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับทุกคนอันนี้มันเป็น ChatGPT เนี่ยนะครับนะอันนี้เขาก็บอกว่ามันมีหลายๆเวอร์ชันนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน 4.0 แล้วนะครับอันนี้ผมปิดไปนะหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณครูซึ่งเราสามารถที่จะใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะลองพิมพ์นะอันนี้ผมลองพิมพ์ไปก่อนแล้วกันนะครับว่า PISA เนี่ยนะครับคืออะไรนะอันนี้คือเราสามารถที่จะพูดคุยแล้วก็ถามมันได้นะว่าเอ๊ะนะฮะ PISA เนี่ยคืออะไรเห็นไหมมันก็จะแบบค่อนข้างที่จะตอบออกมาได้เลยนะครับว่าเจ้า PISA เนี่ยนะครับนะมันมีรายละเอียดอยู่เป็นโครงการประเมินผลนักเรียนนานาชาตินะครับประกอบไปด้วยการอ่านนะครับคณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ในส่วนนี้นะครับนะเข้ามาแก้โจทย์ปัญหาได้นะครับอันนี้ผมจะลองนะครับนะอันนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะ เลือกนะครับนะอัปโหลดภาพลงไปได้นะครับสมมติว่าตอนนี้เรามีสถานการณ์นะครับอันนี้เป็นสถานการณ์ที่ในแบบฝึกของคุณครูเลยนะเป็นสถานการณ์เนี่ยการผลิตพลังงานจากลมนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับเขาก็จะบอกนะครับเนี่ยคือสถานการณ์ใช่ไหมให้นักเรียนนะครับศึกษาสถานการณ์เรื่องการผลิตพลังงานจากลมต่อไปนี้นะครับแล้วตอบคำถามเห็นไหมฮะเขาบอกว่าคนจำนวนมากเชื่อว่าลมเนี่ยอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับนะแล้วก็มีคำถามนะครับการผลิตพลังงานจากลมนะก็จะมีกราฟมาให้แบบนี้นะเนี่ยนะครับนะคำถามที่1นะครับคำถามที่2เห็นไหมครับนะคำถามที่3นะครับนะคำถามที่4นะครับอันนี้เป็นโจทย์สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ PISA นะครับนะอ่ะโอเคนะครับทีนี้ผมลองนะครับนะว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้เลยนะผมลองแบบว่าเอากราฟอันนี้ลงไปนะครับซึ่ง สถานการณ์นี้เขาบอกว่าการผลิตพลังงานลมใช่ไหมครับกราฟข้างล่างนี้แสดงความเร็วลมเฉลี่ยตลอดปีใน 4 บริเวณต่างกัน กราฟในข้อใดชี้บอกบริเวณที่เหมาะสมในการตั้งเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมอ่ะโอเคนะครับ อันนี้นะครับผมจะลอง Copy อะไรนี้นะครับนะ Copy นี้นะครับ แล้วก็ผมจะเอามันมาวางในนี้เลยเนี่ยในช่องนี้เห็นไหมนะครับ และผมจะ Copy ภาพนี้มาด้วยนะครับลองดูนะ ผมจะลองเนี่ยนะครับ Copy นะแล้วก็เอาภาพเนี่ยนะครับมาวางนี้ด้วยนี่นะครับ คือให้มันช่วยวิเคราะห์นะครับนะกราฟข้างล่างนี้แสดงตรงนี้ใช่ไหมกราฟข้อใดปุ๊บผมก็ลองกดลงไปเลยนะครับนี่นะเบื้องต้นนะครับ แล้วลองดูว่าเจ้า AI ตัวนี้นะครับนะมันจะสามารถแบบช่วยอะไรเราได้นะครับทุกคน นี่นะฮะมันก็บอกเลยครับนะการตั้งเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับพลังงานลมจำเป็นต้องมีความเร็วเฉลี่ย ความเร็วลมเฉลี่ยสูงและสม่ำเสมอเพื่อให้ สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องนะครับและมีประสิทธิภาพดังนั้นบริเวณที่มีความเร็วสูงสุดตลอดปีจะเป็นบริเวณเหมาะสมที่สุดอ่ะโอเคนะครับ ทีนี้ผมลองดูนะครับ กราฟที่1นะครับมันบอกว่ามีความเร็วลมเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงมากนี่คือกราฟที่1นะมีความเร็วลมที่เปลี่ยนแปลงมากนะครับแต่มีช่วงที่ความเร็วลมต่ำมากในบางช่วงของปีนี่คือกราฟที่1ที่มันวิเคราะห์มาให้นะครับนะจากกราฟที่2นะครับมีความเร็วลมสูงบางช่วงนะครับและมีการเปลี่ยนแปลงมากอันนี้คือกราฟที่2นะครับกราฟที่3นะครับนะมีความเร็วลมค่อนข้างคงที่และสูงตลอดปีนี่คือกราฟที่3นะครับนะกราฟที่4นะครับมีความเร็วลมที่เปลี่ยนแปลงมากความเร็วลมโดยเฉลี่ยต่ำกว่าอันนี้คือกราฟที่4นะครับทีนี้เจ้า AI นะครับนะซึ่งเป็นเพื่อนของเราเนี่ยนะครับนะเขาตอบว่าดังนั้นกราฟที่3นะครับชี้บอกบริเวณที่เหมาะสมที่สุดในการ ตั้งเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าจากลมนะครับนะจากพลังงานลมผมก็บอกว่าเอ๊ะนะฮะให้อธิบายเพิ่มเติมในกราฟที่3ได้ไหมผมจะลองดูนะครับนี่คือนะครับจากกราฟที่3นะครับนะ จากนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับอยากรู้เพิ่มมากขึ้นนะผมก็บอกว่าจากกราฟที่3นะครับอธิบาย เพิ่มเติมในเชิงนะครับ ผมจะบอกถามมันว่าในเชิงทฤษฎีเนี่ย ได้ไหมนะครับ โอเคนี่ผมถามมันเพิ่มเติมนะเผื่อว่าคุณครูนะครับนะบางทีเนี่ยครับเราเจอบางข้อที่เขาเฉลยมาให้แล้วเนี่ยไม่มีคำอธิบายใดๆโอเคไหมดังนั้นเนี่ยนะครูก็ไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับนะเราก็สามารถที่จะค้นคว้าตามที่ต่างๆแล้วก็อันเนี้ยเราสามารถที่จะใช้ AI ตัวเนี้ยเข้ามาช่วยนะครับผมไม่ได้บอกว่า AI เนี่ยมันถูกต้อง 100% นะแต่ AI มันสามารถหาข้อมูลมาให้ครูได้แล้วก็ครูเองเนี่ยนะครับก็ใช้ข้อมูลตรงนี้ในการตัดสินใจเพิ่มเติมนะครับเห็นไหมมันก็บอกเงี้ยครับในเรื่องของ1ความเร็วลมนะคงที่และสม่ำเสมอมันก็มีคำอธิบายเนี่ยโอ้โหเยอะเลยนะครับทุกคนพลังงานลมและกำลังไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหมฮะเขาก็จะแบบความเสถียรของระบบพลังงานนะฮะการวางแผนเห็นไหมเขาสามารถที่จะอธิบายเพิ่มเติมให้เราได้ทีนี้เราลองไปดูว่าเนี่ยเราตอบมาเป็นข้อที่3นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของแบบฝึกที่ให้คุณครูไว้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะมีเฉลยอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราลองมาเทียบกับเฉลยนั้นดูนะครับเอาล่ะทุกคนอันนี้คือสถานการณ์นะเรื่องของการผลิตพลังงานลมใช่ไหมครับทีนี้ในข้อที่1เนี่ยที่ผมทำให้ดูนะว่าเจ้า AI เนี่ยนะครับมันจะช่วยเราได้ไหมและก็มันจะตอบข้ออะไร 1 2 3 4 นี่นะครับนะซึ่งเรามาดูเทียบกันนะอันนี้ก็คือเป็นแนวการตอบคำถามนะครับนะในส่วนของวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทุกวิชานะครูก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับเนี่ยครับเขาบอกเนี่ยฮะข้อ3เห็นไหมนะครับนะคะแนนเต็มข้อ3นะครับนี่เห็นไหมฮะแต่ว่าในส่วนนี้นะครับนะเขาก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมมากนักนะครับนี่ฮะเขาตอบแค่ข้อ3ไปนะนี่ฮะอันนี้เราก็อาจจะมาอ่านเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมฮะ ในส่วนของคำถามที่2นะครับก็มีเช่นเดียวกันแล้วก็สามารถที่จะลองใช้ดูนะครับเนี่ย คำถามที่3นะครับนี่คำถามที่4เห็นไหมไอ้ตรงนี้มันก็จะมีบอกนะซึ่งอันนี้ก็บอกว่าจงบอกข้อดีข้อเสียอย่างละ1ข้อนะครับของการใช้ลมผลิตไฟฟ้าเปรียบเทียบกับใช้เชื้อเพลิงเช่นถ่านหินและน้ำมันซึ่งสามารถที่จะบอกข้อดีข้อเสียเนี่ยได้อย่างไรนะซึ่งเห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะเป็นแนวคำตอบให้สำหรับในส่วนของที่เป็นเอกสารนะที่คุณครูได้ไปนะครับก็จะมีแนวคำตอบอยู่นะแต่ว่าอันนี้ผมจะลองนะครับนะในคำถามที่4ที่แบบเป็นคำถามที่แบบปลายเปิดให้เราเนี่ยสามารถแบบอธิบายนะ ตรงนี้นะครับผมจะลองคำถามที่4นะครับเนี่ยดูนะคำถามที่4นะครับเป็นคำถามที่ปลายเปิดนะการผลิต พลังงานจากลมนะครับอันนี้ผมก็ copy อันนี้มาเลยนะครับลองให้ AI เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับลองดูนะข้อนี้นะครับจงบอกข้อดีข้อเสียนะครับผมก็ enter ลงไปนะ คุณครูลองดูนะครับว่าสามารถที่จะช่วยเราเนี่ยอะไรได้บ้างเห็นไหมเขาก็จะมีข้อดีของการใช้ลมผลิตไฟฟ้าถูกไหมครับเขาก็จะมีบอกถูกไหมครับ มีอธิบายเพิ่มเติมนะข้อดีมีการเปรียบเทียบถูกไหมครับนะข้อเสียเนี่ยฮะมีการเปรียบเทียบได้ด้วยซึ่งอันนี้นะครับมันสามารถที่จะช่วยคุณครูเนี่ยนะครับนะแก้ปัญหาในส่วนของรายละเอียดต่างๆที่มันลึกขึ้นหรือว่ามันมีความซับซ้อนมากขึ้นเพราะต้องบอกว่าฐานข้อมูลของ AI ที่เป็น ChatGPT เนี่ยนะครับนะมันคือระดับโลกถูกไหมครับมีคนเข้ามาใช้งานใช้ข้อมูลเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งมีคนใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับนะเจ้า AI ตัวนี้มันก็จะฉลาดแล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะเหมือนเรามีที่ปรึกษาเนี่ยนะครับนะหลายๆคนนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็แนะนำให้คุณครูเนี่ยลองใช้ AI นะครับนะมาช่วยในการแก้โจทย์ปัญหาในส่วนของ PISA นะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันช่วยเราได้หลายเรื่องจริงครับอันแรกเราถามมันเรื่องของโจทย์ PISA ใช่ไหมครับอันที่2นะครับผมสร้าง new chat ขึ้นมานะและผมลองให้มันช่วยนะครับออกแบบในการสอน PISA ด้วยนะครับผมลองนะช่วยนะครับออกแบบในการสอน นักเรียนนะครับ แก้ โจทย์ปัญหา PISA นะครับนะ ที่จะ ส่งผลให้นักเรียนได้เรียน รู้ได้ดี ที่สุดอ่ะผมลองดูนะครับนะ อ่ะผมลอง enter ลงไปนะครับ สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าเราจะออกแบบการจัดการเรียนการสอนยังไงนะครับนะเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ได้แก้โจทย์ปัญหา PISA นะครับเห็นไหมเขาบอกนะครับการออกแบบเพื่อแก้โจทย์ปัญหา PISA เห็นไหมครับเขาก็จะมีรายละเอียดให้เราเต็มหมดเลยนะ จริงๆเนี่ยมันเหมือนเพื่อนเราคนหนึ่งนะ AI ตัวนี้นะครับเนี่ยฮะวางแผนนะฮะการประเมินระดับความรู้วางแผนการสอนนะครับ ประเมินคือเขาจะมีให้เราเนี่ยนะครับนะได้มาคุยกับเขาได้เลยนะครับนะมีตัวอย่างด้วยนะครับเดี๋ยวบอกมีตัวอย่างแผนการสอนสัปดาห์ที่1นะครับนี่นะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อาจจะลองดูนะว่าแล้วแต่เราเนี่ยนะครับอยากที่จะให้เขาช่วยวิชาอะไรนะครับนะยิ่งเราป้อนข้อมูลให้เขาเนี่ยนะครับมากเท่าไหร่ เขาก็จะตอบกลับมาหาเราเนี่ยนะครับได้เยอะเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เรานะครับนะว่าเราเนี่ยนะฮะป้อนข้อมูลอะไรให้เขานะอันนี้ก็คือสำคัญมากๆนะครับนะในส่วนที่เราสามารถที่จะคุยกับเจ้า AI นี้ได้นะครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากคุยแชทเดิมแล้วก็กลับมาแชทเดิมนี่เห็นไหมอันนี้คือแชทเดิมที่เราคุยกันไปถูกไหมครับเราสามารถที่จะเพิ่มรูปเข้าไปถูกไหมครับแล้วก็ให้มันช่วยอธิบายกราฟก็ได้นะครับหรือว่าบางอันเนี่ยที่เราคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราสอนไปแล้วเนี่ยนะครับเรายังติดขัดบางอย่างที่อธิบายไม่ชัดเจนนะครับนะเราก็สามารถใช้ AI เนี่ยตัวนี้เข้ามาช่วยได้นะครับ ในนามของสถานีเทศนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำในส่วนของ AI นะครับที่ชื่อว่า ChatGPT นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณครูเนี่ยฮะอยากที่จะให้สอนอะไรเพิ่มเติมนะครับ คุณครูสามารถที่จะคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะ หรือว่าครูติดปัญหาอะไรในการใช้ AI ในการแก้โจทย์ปัญหานะครับ ผมเน้นย้ำเสมอนะครับว่า AI เป็นแค่ผู้ช่วยเรานะครับ ในส่วนของตัวเราเองเนี่ยนะครับ เราได้ข้อมูลจาก AI มาแล้วก็เอามาตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันถูกหรือว่ามันผิดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้ครับ